ครับ สวัสดีครับ วันนี้หลังจากที่ผ่านพ้นตรุษจีนมาแล้วนะครับของปี 2568 นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตราคาเหล็กนิดนึงนะครับ ต้นเดือนกุมภาพันธ์นะครับ วันที่1นะครับ อันนี้ร้านอยู่ที่อำเภอหนองหานจังหวัดอุดรธานีนะครับ ที่อื่นนี่ราคาอาจจะแตกต่างกันไปนะผมจะเอาเฉพาะรายการของเหล็กรูปพรรณที่เป็นเหล็ก กัลวาไนซ์นะครับผม แล้วก็เหล็กเส้นนะครับ เหล็กเส้นบางรายการนะครับผมคือเอาไว้เผื่อสำหรับท่านที่กำลังจะสร้างบ้านจะได้อัปเดตเรื่องราคานิดนึงพอดีผมไม่ได้ลงนานแล้วนะครับ ตั้งแต่ เมื่อต้นปีมานะครับ แต่ราคาเหล็กนะครับบอกเลยว่าลงจากราคาเมื่อปลายปีที่แล้วนะผมนะครับ ลงมาหน่อยนึงนะครับ ก็มาดูกันนะผมจะเขียนไว้อย่างนี้ครับ ถ้าอ่านไม่ทันก็แคปหน้าจอนะครับ ก็มี เหล็กกล่อง 4x4 นะครับเป็นเหล็กกัลวาไนซ์นะครับผม2 มิลนะผม 35.5 กิโลนะผมก็ 1,050 บาทนะผมแล้วก็เหล็กกล่อง 4x2 นิ้ว 2 มิลนะครับ 24.7 กิโลเนี่ย735 บาทนะครับผม แล้วก็เหล็กกล่อง 4x2 นิ้วมิล5นะครับ 16.5 กิโลเนี่ย480 บาท แล้วก็เหล็กกล่อง 4x2 1.2 มิลนะผม 14.1 กิโลเนี่ยก็410 บาทต่อเส้นหนึ่งนะครับ เส้นหนึ่งจะยาว 6 เมตรนะครับผมจะเอาเฉพาะเหล็กกัลวาไนซ์นะครับ คือเหล็กดำส่วนใหญ่แถวบ้านผมก็ไม่ค่อยได้ใช้ หรือท่านไหนอยากทราบราคาก็ลองเช็คอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับผม ต่อมานะครับเหล็กกล่อง3x3 นิ้วนะครับผม มิล8นะครับอยู่ที่ 20.6 กิโลนะครับผมก็คือ596 บาท แล้วก็เหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งมิล8นะครับ 14.3 กิโลเนี่ย420 บาทต่อเส้น เหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งมิล5นะครับ 12.6 กิโลเนี่ย358 บาทต่อเส้น เหล็กกล่อง3คูณนิ้วครึ่งมิล2นะครับ 10.6 กิโลเนี่ย305 บาทต่อเส้นหนึ่ง เหล็กกล่อง2คูณ2นะครับมิล5นะครับผม 11.7 กิโลนี่ก็339 บาทต่อเส้น เหล็กกล่อง2คูณนิ้วมิล2นะครับผม7กิโลนะครับ203 บาทต่อเส้น แล้วก็เหล็กกล่องนิ้วครึ่งคูณนิ้วครึ่งนะครับผมหนา 1.5 มิลเนี่ย254 บาทต่อเส้นนะครับ ก็คือเรื่องกิโลเรื่องราคาก็ลองไปบวกลบคูณหารดูนะผมว่าเท่าไหร่คือตกกิโลละกี่บาทนะครับ ต่อมานะครับต่อมาก็จะเป็นอีกชนิดหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นเหล็กกล่อง นิ้วคูณนิ้วนะผมหนา 1.5 มิลนะผม 5.7 กิโลนะผม165 บาท แล้วก็เหล็กกล่องนิ้วคูณนิ้วมิล2นะครับ 4.78 กิโล140 บาทต่อเส้นนะครับ ตัวนี้จะขึ้นมาประมาณ 5 บาทนะครับ แล้วก็เหล็กตัว C นะผม5 นิ้วคูณ2นิ้วนะครับผมหนา 2.3 มิลมก 24.8 กิโลเนี่ย622 บาทต่อเส้น แล้วก็เหล็กตัว C 4คูณ2นิ้ว 2 มิลนะครับผม 18.7 กิโลนี่ก็580 บาทต่อเส้น แล้วก็ต่อมานะครับเหล็กเส้นข้ออ้อยนะครับโทษทีเหล็กข้ออ้อย 16 มิลนะ10 เมตรนะครับ331 บาทต่อเส้น เหล็ก ข้ออ้อย 12 มิลนะผม ยาว 10 เมตรนะครับ 8.8 กิโลเนี่ย187 บาทต่อเส้นเหล็กกลมนะครับ 9 มิล RB นะครับผม 4.99 กิโลเนี่ย108 บาทต่อเส้นแล้วก็เหล็กกลมนะผม 6 มิล 49 บาทต่อเส้นนะครับยาว 10 เมตรนะครับพวกเหล็กกลมนะครับผมเหล็กกลมเหล็กข้ออ้อยพวกนี้นะครับผมแล้วก็เหล็กไวเมตนะครับ 4 มิลตา 20 เซนนะครับม้วนหนึ่งจะยาว 50 เมตรนะครับกว้าง 2 เมตร 100 ตารางเมตรม้วนละ 2,300 บาทนะครับผม คือราคานะครับแต่ละที่นี่อาจจะไม่เหมือนกันนะผมคือมันอยู่ที่ตัวน้ำหนักเหล็กด้วยนะครับก็ไว้เผื่อเป็นข้อมูลนะครับผมวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ